คาถาเรียกเงินเข้าบ้านนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนังโพคังทุสะมะนินะนังโพคังทุสะมะนิอุมิ อะมิมหิสุตังสะนะพุทธังอาสุนะอานะมะพะทะจะพระกะสะทนังโพคังทุสะมะนินะนังโพคังทุสะมะนิอุมิอามิมหิสุตังสะนะพุทธังอาสุนะอานะมะพ,าาพรทะ,ะรทะ จะพระกสะทนังโพคังทุสะมะนิณังโพคังทุสะมะนิอุมิอามิมะหิสุตังสะนะพุทธังอสุณะณมะพะทะจะพระกสะทนังโพคังทุสะมะนิณังโพคังทุสะ มะนิอุมิอามิมะหิสุตังสะนะพุทธังอสุนะอะนะมะพะทะจะพะกะสะทนังโพคังทุสะมะนินะนางโพคังทุสะมะนิอุมิอามิมะหิสุตังสะนะพุทธังอสุนะอะ นะมะพะทะจะพระกะสะทา,านังโพคังทุสะมะนิน่านังโพคังทุสะมะนิอุมิอะมิมะหิสุตังสะนะพุทธังอะสุนะอะนะมะพะทะจะพระกะสะทา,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 านังโพคังทุสะมะนิ ณน,นางโพคังทุสะมะนีอุมิอะมิมะหิสุตังสนะนพุทธังอสุณะนะมะพะทะจะพะกะสะณนางโพคังทุสะมะนนณนางโพคังทุสะมะนีอุมิอะมิมะหิสุตังสนะน พุทธังอสุนะอะนะมะพะทะจะพะกะสะทะนังโพคังทุสะมะนินะนังโพคังทุสะมะนิอุมิอามิมหิสุตังสะนะพุทธังอสุนะอะนะมะพะทะจะพะกะสะ คาถาแสวงหาราบเดินทางไปเพื่อแสวงหาลาบเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางเป็นคาถาป้องกันตัวเพื่อมีให้เกิดพยันตรายอันเกิดกับตัวเองให้ท่องคาถานี้3จบหรือ5จบหรือ7จบหรือ9จบก่อนออกจากบ้านให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะได้ราบสมประสง์ค นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยังยังปุริโสวาอิทธิวาชุเลหิวาสมิเบหิวาเถระสะอนุภาเวนะสทาโหติปิยังมะมะ

ยังยังปุริสโสวาอิทธิวาชุเลหิวาสมิเปหิวาเถลัสะอานุภาเวนะสัทาโหติปิยังมะมะยังยังปุริสโสวาอิทธิวาชุเลหิวาสมิเปหิวาเถลัสะอานุภาเวนะสัทาโหติปิยังมะมะ ยังยังปุริสโสวาอิทธิวาทุเลหิวาสมิเปหิวาเทลัสะอานุภาเวนะสัทธาโหติปิยังมะมะยังยังปุริสโสวาอิทธิวาทุเลหิวาสมิเปหิวาเทลัสะอานุภาเวนะสัทธาโหติปิยังมะมะ ยังยังบุริโสวาอิทธิวาทุเลหิวาสมิเปหิวาเทลัสะอานุภาเวณสทาโหติบิยังมะมะยังยังบุริโสวาอิทธิวาทุเลหิวาสมิเปหิวาเทลัสะอานุภาเวณะสทาโหติบิยังมะมะ คาถามหาลาภภาวนาเวลาจะออกไปทำมาค้าขายหรือทำงานจะประสบผลสำเร็จซื้อง่ายขายคล่องมีกำไรดีจะเขียนยันใส่กระเป๋าเงินก็จะมีโชคอยู่เสมอคาถาว่าดังนี้นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภะคะวาพ wa, ุทโธภะคะวาอิติป <worldwide> ิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธอิิ liness, ิตปโสะอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธภะคะวา